สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้ก็สิไปหาขุดจิหล่ออีกแล้วพี่น้อง ขุดไปขั่วกินกับข้าวเนาะ จิหล่อก็แซ่บแซ่บ ยามนี้ก้นต้นๆ พี่น้อง แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าสิได้จักโตดอกพี่น้อง คันเมื่อยแล้วก็อย่าเนาะ ได้น้อยหนึ่งก็เอาพี่น้องเอ้ย หาขุดผู้เดียวเนาะมื้อนี้ แถวใกล้ๆ เถียงแหละพี่น้อง เสียมก็บ่ค่อยเข้าพี่น้องเอ้ย จิหล่อก็เลิกเลิกซะดอกเนาะ จักสิได้จักโตดอกพี่น้อง มันเลิก คันเมื่อยแล้วก็อย่าแหละเนาะ เสียมโตมันเข้าๆ ก็สาวจ้อยเพิ่นเอาไปหาหน่อไม้ เลิกแฮงพี่น้องเอ้ย จิหล่อก็ได้ กว่าสิได้โตหนึ่ง ของแซ่บก็หายากนะพี่น้อง บ่แม่นหายากเนาะ มันเลิก ทันโตจิหล่อเลยเลิกเลิกพี่น้องเอ้ย บ่ได้มีเท่านี้เด้อพี่น้อง อ้อมตั้งแต่พี้ อ้อมไปพู้น ยิ่งกว่าขุดกะปูอีก โอ้ เบิ่งจกขึ้นมาพี่น้องเบิ่งกัน ป่งปีกแล้วพี่น้องตัวนี้ บางโตก็ป่งแล้วเนาะ โตมันป่งก่อนหมู่ บางโตก็บ่ทันได้ป่ง มันก็มีโตน้อยโตใหญ่แหละ จิหล่อก็ได้เนาะ ตัวนี้ไคแน่ บ่เลิกปานใด บ่ป่งปีก แต่ว่ากะโตใหญ่ส่ำกันพี่น้อง ปีกกำลังเริ่มสิป่งเนาะ ก้นต้นๆ แซ่บๆ พี่น้อง ฮ้อนพี่น้อง มื้อนี้อากาศฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนแฮงหลาย ฮ้อนแบบคือฝนสิตกนี่เนาะ มันอ้าว ขบข่อยแล้ว ขบมือเจ็บอยู่ได้พี่น้อง นี่ วนไปเวียนมาหาแถวใกล้ๆ เถียงพี่น้อง หาแถวฮ่มไม้ มันแดด หันบ่ค่อยมีได้แถวฮ่มไม้ งัวก็ซนแดด หาขุดไปตามไปสิแหละพี่น้องเอ้ย เนาะ ตามแคมป่า แคมดอน แคมเถียงนานี่แหละ ว้าย ฮักกะฮอดบ่ลี่ ปกติสาวแพนมา มานำสาวแพน สาวแพนย่างมากับน้องแพรว แต่มื้อเช้านี่สาวแพนนั่นขึ้นรถมาเนาะ กับน้องแพรวขึ้นรถมานำสาวจ้อย เพิ่นมาดำนาซอย สาวดีๆ เลยบ่ได้มานำ บ่ได้ลักมานำก้นพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนเหงาแล้วบ่เห็นผู้เจ้า ลักมานำก้น บ่มีคนอยู่ เพิ่นฮักกะมาฮอดอันจนเที่ยงนะ ฮักกะมาบ่ดี ตอนนี้ก็อยากขุดจิหล่อเลยพี่น้อง ฮ้อนอ้าวแฮงเนาะ เหื่อแตกเหื่อแตน ขุดบ่ได้เฮิงดอกพี่น้อง ควายจิหล่อก็บ่ได้อึดเนาะ จิหล่อก็เป็นปีกบ่ได้โตใหญ่บ่ได้เนาะพี่น้องเอ้ย โตใดบ่เป็นปีกก็กำลังป่งแหละ แต่มันก็โตใหญ่ส่ำกันแหละเนาะ จักได้จักโตเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย ขุดคราวเดียวหนึ่งเนาะ มันเมื่อย มันอ้าวหลายพี่น้อง มันได้ 20 โตพี่น้องเอ้ย แต่สำหรับกินผู้เดียวขั่วกินกับข้าว 10 โตก็อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย กินได้ 20 โตเนาะ ขุดคราวเดียวหนึ่ง ควายจิหล่อบ่ได้อึดตามแคมนา นี่เด้พี่น้อง ตัวใหญ่บ่ล่ะ 20 โต เบิ่งนะพี่น้องแต่ละโต โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC สุผู้สุคนเด้อ ที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจตลอดมาเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้ว สบายดี สวัสดีพี่น้อง